ปลดฟ้าผ่านิโคลีนหลุดตำแหน่ง TPN ชี้ไม่สามารถปฏิบัติตามระเบียบองค์กรได้ เรียกว่าเป็นข่าวช็อกหัวใจแฟนๆ นางงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับการประกาศปลดนิโคลีน ลิมศนุกาญจน์ รองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 โดยบริษัท TPN Global จำกัดได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการ ให้เหตุผลว่าเจ้าตัวไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบขององค์กรได้ โดยมีเนื้อหาระบุว่า เรื่องการประกาศชี้แจงปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 บริษัท TPN Global จำกัด ในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2022 ขอแจ้งเรื่องการปรับตำแหน่งของรอง Miss Universe Thailand 2022 ตามมติที่ประชุมเลขที่ 5/2565 ดังต่อไปนี้ นางสาวกัญญาลักษณ์หนูแก้ว ดำรงตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 นางสาวสุชาตาช่วงศรี ดำรงตำแหน่งรองอันดับ2 Miss Universe Thailand 2022 นางสาวเวโรนิก้า ปากาโน ดำรงตำแหน่งรองอันดับ3 Miss Universe Thailand 2022 เนื่องจากรองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 ที่ได้ประกาศตัดสินเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบขององค์กรได้ ประกาศณวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 Miss Universe Thailand ท่ามกลางแฟนนางงามที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามค่ะ